แซ่บสนั่นจอ
สวยแซ่บ มาแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะกับช่วงสวยแซ่บค่ะคุณผู้ชมค่ะแน่นอนช่วงนี้เราจะมาสวยกันตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า แต่วันนี้ขอบอกคุณผู้ชมก่อน
อื้อหือเสียงสูงเสียงสูงเสียงสูง
ใครที่มีปัญหาโอ้โหเสียงมาแล้ว ใครที่มีปัญหานะคะ ผิวไม่กระจ่างใสไม่สวยไม่ใสลองผิดลองถูกมาเยอะมาก กินมาก็เยอะทามาก็เยอะพอกมาก็เยอะไม่เห็นจะขาวไม่เห็นจะใสไม่เห็นจะดูดีมีออร่า วันนี้เรามีเคล็ดลับมาบอกอ่ะใครเป็นฝ้าอ่ะใครเป็นกระอ่ะอันนี้ช่วยได้ด้วยและที่สำคัญนะคะ
อ่า อ่า
ใครที่เวลาโดนแดดค่ะ แค่มองก็ดำแล้วอะ
โอ้โห
วันนี้ค่ะเรามีสองหนุ่มสาวนะคะ ที่ก็ผิวดีแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะ มาเล่าให้เราฟังค่ะ ต้อนรับดารานักแสดงมืออาชีพทั้งสองท่านเลยนะคะ คุณหยวนแล้วก็น้องซีแน
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โห
สวัสดีครั บสวัสดีครับโอ้โหดูผิวกระจ่างใส
โอ้โห
โอ้
ขึ้นมากไปทำอะไรกันม
ใช่
ฟังจากเสียงนี่ไม่ใช่แค่ฝ้าแล้วเป็นเพดานแล้วนะฮะโอ้โหยิ่งกว่าฝ้าอีกอะ
า โอ้ ครับ
เดี๋ยวนะ
จริงจริงจริง
ผมขึ้นหลังคาอีกนิดนึง
ถ้าพูดขนาดนี้แล้วต้องรีบกดโทรก่อนเลยนะ
ต้องรีบกด
อ่า
เพราะว่า
ก่อน
เลย
บางทีเนี่ยฟังเราพูดจะแบบอ้าวโทรไม่ทัน
โทร
จริง
อ่า
ไม่ทัน
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดโทรไปด้วยฟังเราไปด้วยว่ามันดียังไงกระจ่างใสยังไงไม่
ใช่
ครับ
ดำยังไง
อ
อันดับแรกขอถาม
เออ
ืมอ
ก่อนในฐานะ
เออ
ครับผม
ที่เป็นทั้งนักแสดงพิธีกรนักร้อื
ืม อ ม
ค่ะ
งงานเยอะมากมายก่ายกองขนาดนี้ทำไมถึงมั่นใจผลิตภัณฑ์ตัวนี
โอ้
้
อ่
โห
อืม
า
ต้องบอกเลยว่านูทอกซันเนี่ยนะครับเขา
ว่าไป
ค่ะ
มีทีมวิจัยนะครับมีแลบ
ค่ะ
ค่ะ
วิจัยกันมากว่าสิบปีนะครับ
อ๋อ
สิบปี
สิบปีกว่าจะออกเป็นตัวนี้
ค่ะ
โอ
เออ
ใช่
้ไม่ได้
นี่เขาพิถีพิถันเขาเลือกนะ
เออใช่เขาเป็น
จริงๆจริงๆ
คุณ
คนเลือกอยู่แล้วไงเลยอยาก
ใช
และอย่างที่
่
รู้ไง
บอกเลยว่าทำไมเราถึงเลือกเพราะ
อืม
ครับ
ว่ากล่องแรกมันก็เห็นผล
อ๋อเห
อ่
อ๋
รอ
เราชอบอะไรที่มัน
า
อ
เห็นผลจริงเห็นผลชัด
ค่ะ
ครับ
แล้วทำให้ผิวเราแข็งแรงด้วยกระจ่างใสด้วยและที่สำคัญมันกันแดดกันแสงได้ทุกรูปแบบ
ค่ะ
โอ
เดี๋ยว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 เราเห็นมีแก้วเราเห็นมีซองมันเป็นครีมเหรอคะหรือ
้
ไม่ใช่ค่ะ
ว่ามันเป็นตัวพอกหรือมันเป็นอะไรคะทำ
มันคืออะไร
ไหนไหน
ทำไมมันกันแดด
คะพี่หวมันคือกันแดดแบบ
ฮะ
ไม่ผมถือให้ดีกว่าครับ
ดื่มได้กินได้
ได้เลย ใช่เลยฮะ
เอาเอาจริง
ปกติคนคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวนี้เราอยากจะกันแดดเรากลัวว่าเราจะดำที่นี่เราทาครีมกันแดด
โชว์โชว์
มาทาไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่อย่างเดียว เราเริ่มต้นจากภายในให้ผิวเราแข็งแรงด้วยการเราทานเข้าไป
เอาเหรอ
นี
โอ้
ง่ายๆเลย
่
เฮ้ยละลายเร็วมากเลยเนาะ
Amazing อ่ะเลิศอ่ะ
ส่วนผสมหลักของเขานะครับคือ
ค่ะ
คือ
คอลลาเจนไตรเพปไทด์ครับ
ใช
ค่ะ
หนึ่งห่มื่นมิลลิกรัม
อ๋อ
โอ
นี่
โอ้
มันเป็น
้
แล้วมันดียังไงอะมันดียังไงอะ
มันเป็นโมเลกุลที่เล็กมาก
เล็ก
ค่ะ
เล็กมากขนาดที่ว่าพอเราเข้าไปในร่างกายปุ๊บ
มาก ละลายละ
อืม
มันดูดซึมได้ทันที
ลองดมลองดมลองดม
อืม
นี่หอมมาก
หอมปะล่าอือหือ
เฮ้ยหอมอ่ะ
คือ
ลองดื่ม
ดื่มปุ๊บดูดซึมเลยเห็นผลเลยลองดื่มดูกลิ่นมันแบบทาน
จริงๆจริงๆ
ฮิมก็ควรจะกินนะเพราะฮิม
ง่าย
อร่อยเอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นแค่
งอมมากแล้ว ฮิมเหลือให้พี่
เหมือนเราทาน
ลองชิมแค่
บ้าง
น้ำส้มนะทานง่าย
ลองชิม อร่อยป่ะ
ใช่อร่อย
เดี๋ยว
ไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นเหม็นเลย
อ่า
มันเป็นกลิ่นเหมือนกลิ่นน้ำส้มอ่ะเหมือน
ใช่ไหม
อ่า
น้ำส้มคั้นแท้ๆอ่ะ
ใช่เลย
เออ
จริงๆ
ต้อง
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่ฮะ
คือเราตื่นมาปุ๊บเราสามารถชงทานได้เลยตอนท้องว่างนู่นนี่นั่นเหมือนกับว่าเราทำให้ผิวเราแข็งแรงตั้งแต่ตอนเช้า
เอออร่อยอ่ะ
ใช
ครับ
เราล่งไปแบบดักรังสี ยู วี ต่อต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดตั้งแต่ตอนเช้า
อื ม เออ
ใช่เลย
ก็คือเราเราตื่นนอนมาปุ๊บเราก็ดื่มได้เลย
โอ้
ตอนท้องว่างดูดซึมดี
คือหลายๆคนบอกว่าเฮ้ย Nutroxsun คืออะไรกันแน่สรุป
ครับ
อ่า
จริงๆ
เออ
คืออะไรคะ
แล้วเนี่ย เป็นคอลลาเจนไตรเพปไทด์คือคอลลาเจนโมเลกุลที่ดีที่สุด
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ดูดซึมได้ดีที่สุดแต่ที่เพิ่มเติมและพิเศษคนอื่นคือกันแดดได้ด้วย
อ๋อ ครับ
โอ้มันเลิศอ่ะเอ
โอ้
หลายคนบอกเฮ้ยงงว่า
ทำ
อ
มันกันแดดได้ไงเพราะว่าเขามีโรสแมรี่กับตัว
ค่ะ
ค่ะ
citrus extract เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
สองตัวนี้ที่บอกว่าทีมวิจัยสิบปีฮะ
ครับ
ค่ะ
กว่าจะออกเป็นตัวนี้ได้คือทานเข้าไปปุ๊บวิจัยมาแล้วว่า
ค่ะ
กันแดดได้จริงๆ
อ๋
ครับ
ใช่
เอ
นะมิน่าล่ะ
อ
อ
ผิวกระจ่างใสขึ้นทั้งคู่เลยเนา
ใช
คือบาง
่
ะ
คนสงสัยไงว่าแบบเอ้ยนอกจากผิวใสผิวเต่งผิวเนียนผิวเด้ง
ใช่ใช่
ครับ
ผิวอะไรแล้ว
ค่ะ
อืม
ครับ
บางทีแบบว่าเอ้ยเราไม่ได้โดนแดด
เออ
หรือว่าเอ้ยพวกแบบไฟนีออนนู่นนี่นั่นทำงานอยู่ใน
เออ
อืม
ออฟฟิศอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
เหมือนกัน
เออ
อันนี้แรงกว่าพวกกันแดดอีกซึ่งตัวนี้เนี่ย Nutroxsun ของเราก็กันแสงได้ทุกรูปแบบ
อื ม เออเลิศ
ใช่
อ๋อ
จริงอะไรจริงอ่ะเออ
เพราะว่าหยนเองหยนเป็นคนหนึ่งที่ไม่แต่งหน้า
ค่ะไม่เลย
ครับ
ไม่แต่งหน้าเลยเล่นละครก็ไม่แต่งหน้าแล้วก็ผิวแพ้ง่ายทำอะไรก็ไม่ได้
เออ เออ
ใส่แว็กก็ไม่ได้ต้องเจลอย่างเดียวคือหน้านี่หน้าสดๆเลย
ใช่ อืม
ค่ะ
ครับ
ทาอะไรก็ไม่ได้เลยพอมาแบบเฮ้ยทำยังไงดีหาทางออก
อืม
เจนนี่เจนนี่เทียนโพสุวรรณของ
อ่า
โอ
เรา
เหมือนกัน้เนาะเรา
นี่นี่
แนะนำ
ไปเจอไอ
นี่นี่นี่
มา
ดอลกันมา
เออ
แล้วตอนนี้ในในทีวีจะเห็นแล้วว่ามีออกแล้ว
ฮะ ครับ
ค่ะ
โฆษณานะครับว่าเขาไม่ต้องทาเขาแค่ดื่มปุ๊บโอ้โห
อืม
เออเออมันเลิศจริงโอ้
กันแดดได้
เออ
ดาราเขากินกันเยอะ
เขากินกันเยอะ
จริงๆฮะ
กินกันเยอะป่ะเขากินบ้างดิ
เป็นเหมือนกัน เราไปเจอพี่เจนนี่เนาะเป็นไอดอลใน
โอ้ทำไมเป็นคนนั้นน่ะ
ฮะ
เรื่องผิวพรรณเรื่องแบบอายุเรื่องคอลลาเจนตัวเนี้ย
อ๋อ อืม
นอกจากจะแบบทำให้ผิวกระจ่างใส
ค่ะ
ผิวมีออร่าแล้วยังดูเด็ก
ค่ะ
ครับ
ดูอ่อนเยาว์ผิวเต่งตึงและที่สำคัญฝ้ากระจุดด่างดำไม่มี
เอ อ
เอาอย่างนี้
ปกติ
เออ
อะไรฮะ
แนนจะมีฝ้ามีแบบกระดำมี
ใช่เคยเห็น
เออ
แล้วเมื่อก่อน
เคยเห็น
มันหายไปเลยแบบแต่งหน้าง่ายมากผิวมันเรียบเนียน
แล้วผิวกระชับ
อ๋อเห
ขึ้น
ขึ้นเนาะ
รอ
ใช่
ใช่เพราะคอลลาเจนให้ความชุ่มชื่นครับ
คอลลาเจน ถูกต้อง
ครับ
คือผิวมันจะเด้งเด้งเด้งดึงดึงเหมือนเด็กๆอะฮะอ
อ๋อ
อ๋
ไม่เมื่อก่อน่
า
อ
เคยเจอซีแนมเราถ่ายรายการแล้วเราเจอกันบ่อย
ครับ
เนาะผิวจะแบบ
แล้วน้องจะแบบแอบมีกระตรงหน้า
ใช่
แล้ว
เออ
ฮะฮะ
เวลาแต่งหน้าเขาจะเขาจะโปะหนา
จะแย่กว่านี้
จริงเห
ฮะ
แต่ตอนนี้ผิวเขาแบบแทบไม่ต้องทาอะไร
รอ
ไม่ต้องโบกเยอะค่ะใกล้มากจริงค่ะตรงนี้
แล้วอ่ะ เออ ผิวใสมากอ่ะ
ไม่มีไม่มีจริง confirm
ใช่คือแบบเรารู้สึกได้ว่าผิวเรากระจ่างใสขึ้น
ไหนขอดูใกล้ๆเอ
เออ
โอ้
้ยใกล้ไป
ย
พี่หยวนก็ใกล้ไป
ใกล้ไป
เออแหม
เวลาล้างหน้าออกมาหน้าสดนี่ชิลมาก
โอ้โหแม่ทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้สีสีสีโอเค
ไม่บอกไม่บอกนะ
ได้ทุกวันเลย
เออ
เดี๋ยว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 ดีขนาดนี้เนี่ยวันนี้จัดโปรโมชั่นให้เรารอบแรกก่อนได้ไหม
เออ ค่ะ อ๋อ
เออ
คะ
ก็ต้องดีแบบสุดพลังเหมือนกัน
ได้เลย
เนาะ
ได้
สุดพลัง
ถ้ามา
ครับ
สุดพลังสุดพลัง
กันขนาดนี้แล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ครับผมก็บอกเลยว่าในโปรนี้นะฮะให้โปรพิเศษจริงๆ
อ่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฮะสำหรับที่
ค่ะ
ครับ
นี่นะครับเราเป็นชุดนี้สามกล่อง
ครับ
อ๋อ
ใช่
นะครับกล่องหนึ่งเนี่ยนี่ฮะราคาเต็มเนี่ยห้าร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ครับ
ถูก
ราคาปกติเลยแต่วันนี้นะฮะสามกล่องเนี่ยจากราคาเต็ม
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท
ค่ะ
ครับ
เหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้น
โอ้
โอ้
คือหายไปตั้งห้าร้อยเจ็ดสิบคุณประหยัด
ยลดลงมาอีก
ครับ
ไปตั้งเหมือนได้แบบสามแถมหนึ่งอะ
จริงๆ
เออ
อารมณ์เหมือนสามแถมหนึ่ง
แล้วสำหรับคนมือไวสามสิบสายแรกเราแถมมาร์กหน้าย้อนวัยซับอายุ
ครับ
อ
ผิวเลยครับ
ให้ไปอีกเห
่า
นี
โอ
รอ
ขาวกระจ่าง้ใสแล้วหน้าคุณจะเด็กด้วย
่ นี
ครับ
นี่
่
ผม
firm ด้วยผิวดีด้วย
ภายในภายนอกครบเลย
ครับ
สามสิบสายเท่านั้นถึงจะได้สามแผ่นนี้ไปนะ
ครับผ
ค่ะเออ
ต้องกดไปที่
ม
หนึ่งหกศูนย์
หนึ่งหกศูนย์เจ็ด
หนึ่ง
เจ็ด
อ่า
หกศูนย์เจ็ดครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ครับผม
เดี๋ยว
นี่คุณให้คุณผู้ชมก่อน
ต้องรีบกดนะ
คุณผู้
รอ
และ
ชมก่อนนะ
คุณนี่
สายเสร็จก่อน
และที่สำคัญขอบอกอีกอย่างหนึ่ง
นิสัย
จ้ะ
กินของเรานี่นะคะ Nutroxsun แค่ซองเดียวเหมือน
ค่ะ
ครับ
กับว่าคุณไปกินคอลลาเจนอะไรก็ไม่รู้เนี่ยยี่สิบเม็ด
โอ
เอ
หรือไปกินคอลลาเจ้นอะไรก็ไม่รู้สิบซองแต่กินของเรา
อ
โอ้
แค่ซองเดียวแล้วการันตีเห็นผลตั้งแต่กล่องแรกผิวคุณเปลี่ยนทันที
เออ
โอ
ค่ะแล้วจะซื้อ
โอ้รู้เรื่อง
confirm เลย
ทำไมกล่องแรกอะเขามีโปรโมชั่นสาม
อ่า
เออ
กล่อง
นี่ไง
แต่แต่ใช่ไงต้องจะรีบโทรนี่ไง
ซื้อไปสามซื้อไปสามคิดเมื่อไรเห็นผลกล่องแรกปุ๊บเห็นแล้ว
เออ
โอ้
เออ
แล้วบอกว่า
เท่าไหร่นะสามกล่องเท่าไหร่นะ
อ่า
สามกล่องนี่ทานได้กี่วันนะฮะบอกเลยว่าสามกล่องนี่ทานได้หนึ่งเดือนเต็มๆสบายๆเลยนะฮะ
ใช่แล้ว
วันละเพียงหนึ่งซองเท่านั้นแล้วทานง่ายมาก
ครับ
ค่ะ
ตื่นมาหรือก่อนนอนนะฮะท้องว่างชงแล้วก็ดื่มเลย
ครับ
หรือถ้าลืม
ดื่มเลยอ๋อ
แค่นี้เลย
นึกไม่ออกกินตอนไหนก็ได้เหมือนกันกินตอน
ได้เลย
ได้เหมือนกันเหรอ
ไหนก็ได้ได้ค่ะ
ย้ำ
เรา
กินกินกับข้าว
โปรเนาะ
ใช่ใช่
ก็ได้เนาะ
ได้ได้
ใช่ใช่ย้ำโปรนิดนึงมีจำกัดสายไหมคะให้ห้าร้อยสายใช่ไหมคะวันนี้
เออ ครับผมโอ้
เยอะมากจริงเยอะมาก
เยอะไป
แล้ว
จริง
อ๋อเหรอ
สามสิบสายแรกนะ
สามสิบสายแรก
ที่มือไวนะฮะที่
เหรอ
ครับผม
มือไวเท่านั้นนะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหนึ่งหกศูนย์เจ็ด
ค่ะ
โปรโมชั่นวันนี้นะฮะสามกล่องราคาเต็ม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ บาท
ค่ะ
พิเศษสุดๆเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยบาท
ลดเยอะลดเยอะ
โอ
เท่านั้น
คือ
้
ถ้ากดวันนี้ดื่มวันนี้กระจ่างใสขาววันนี้ค่ะแต่ถ้า
อ่
จริง
ไม่กดวันนี้ไม่ดื่มวันนี้ก็
า
ก็
ดำไปเรื่อย
ก็ดำ
เออจริงจริง
ครับว่า
ๆเพราะ
จริง
<laughs> ก็ดำไปเรื่อย
ผิวแย่ไปเรื่อยๆผิว
โอ้
ก็ดำไปเรื่อยเยินไปเรื่อยเบิ
แย่
เออ
กลายกลายเป็นดำตับเป็ดเห็ด
ร์นไปเรื่อย
ใช
ตับหมานั่น่ดี
เราต้องรีบ
โอ้โหตับหมาเลยนะฮะ
โอ้ก็จะระบูดำมากอ่ะ
เหมือนที่เขาบอกไงคะว่าทำบุญได้วันนี้แต่ว่าถ้าเราทำผิววันนี้เราสวยวันนี้ค่ะ
เออ เราก็สวยวันนี้
เออจะไปรอชาติหน้าทำไมชาตินี้
อ่า
เออ
เราจะได้กระจ่างใสแล้ว
เดี๋ยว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 มาร์กนี่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
เออเออ
ได้
ได้
เออ
ได้ได้
อยู่ได้อยู่
มา
สำหรับคนมือไวนะฮะ
ยัง สำหรับคนมือไวนะได้ฟรีไปเลยสามสิบสายแรก
สามสิบสายแรก
ค่ะ
ฮะ
มาร์คสตาร์ทอายุ
ค่ะ
โอ้โ
สายที่สามสิบเอ็ด
นี่
ห
ไม่ได้ราคานี้ไม่ได้มาร์ก
โอ
อืม
ไม่ได้อะไรแล้วก็นั่งดำอยู่อย่างนั้น
้
ถูก
ครับ
นะคะ
อย่า
นางหน้าเหี่ยวไปอย่างนั้น
ก็เอาก็พูดจริง เอาจริง
ฟังดูแย่จังเลยฟังนั่งหน้าเหี่ยวอะครับ
จริง
เอ้า
ผมจะดีเหรอครับ
เออ
ดารานักแสดงนักร้องมืออาชีพพรีเซนเตอร์เขาโอ้โหเขาการันตีกันขนาดนี้นั่งดูเนี่ยก็ไม่
โอ้สุดยอดสุดยอด
ครับ
สวยไงเข้าใจไหมล่ะ
เ
เอ
เขา
อ
ออ
บอกกันขนาดนี้แล้วเอาโทรเลยล่ะ
ค่ะ
เอ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดกดเลยนะ
อ ใช
ใช่แล้วก็
ฮะแล้ว
่
อย่างที่บอกเลยว่าคือพรีเซนเตอร์หรือว่าพี่เจน
ครับ
ค่ะ
นี่เนี่ยนะคะ
ฮะฮะฮะ
เออ
หลายๆคนอาจสังเกตแบบว่าเลขสาม
ค่ะ
อืม
up แล้วอะ
เออ
อืมอืมอืม
แต่สังเกตไหมว่าเวลา
หน้าเด็กเนาะ
เสียมาก
ค่าเขาไม่ได้
หน้าเด็กมากหน้า
อืม
แนมไปเต้นที่แบบฟิตเนสเขา
เด็กมาก
อืม
คือเจอพี่พี่เจนนี่แบบเฮ้ยทำไมผิวเขาดีจัง
เออ
อืม
กระจ่างใสจังเนียนจังแล้วหน้าเขาดูเด็ก
อืม
อืม
พี่เจนนี่บอกว่าเห็นเขาขยับขยับขวดเขาดื่มทุกวัน
เออ อ๋
ตอนแรก
อ๋อ
อ
คิดว่าชงเวย์โปรตีนไม่ใช่นะ
คือพี่เจน ลึกไม่ใช่นะไม่ใช
ไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ชงเก่ลือแร่อะไรอย่างเงี้ยไหม
ไม่ใช่ นูท็อกซันนี่ไม่
พี่เจนนี่แบบ
ชง Nutroxsun นี่แหละ
นูทอกซันอธิบายให้ฟังว่ามันดียังไงแล้วแบบคือถ้า
อ๋อเหรอ
อ๋อ
เราไม่กินตามพี่เจนนี่เราก็จะไม่สวยเนาะหลายๆคน
เออ
เออ
บอกแล้วเราต้องกินตามเขาต้องสวยเหมือนเขา
จริง
โอ
อะ
ๆใน
้
เออ
โฆษณาเราเห็นแล้วในโฆษณา
ค่ะ
ครับ
ทีวีเลยเห็นว่าโอ้โหคนอื่นกลางร่ม
อืม ค่ะ
เออ
คนถือไมค์บูมเนี่ยถือ
เออ
ครับ
มาตัวนี่ไหม้หมดเลย
ใช่
ใช่
นี่เขายืนโอ้โห
ใช่ใช่
ใช่แล้วเรา
โอ้โห
สวยๆกลางแดด
เป็น
เออ
เราเป็นคนไม่ชอบทาครีมกันแดด
เออ
เออ
ครับ
เราชอบ
มันเหนียวใช่ไหม
มันเหนอะไง
ลุยแดดแต่พอกินตัวนี้แบบผิวเราก็ไม่ไหม้ไม่ดำเหมือนเมื่อ
อืม เออ
เออ
ก่อน
ใช่แล้วก็
ใช่ใช่
นะ
ต้องบอกเลยนะฮะว่ามีคนที่ถามมาเยอะมากเรื่อง
แข็งขึ้น
อืม
ของผิวคนผิวสี
ค่ะ
อืม
ครับ
สีเข้มหรือสีน้ำ
อ่ะ
เออ
ผึ้งสี
เออ
ใช่
หรือคล้ำดำเลย
ได้ไหม
ครับ
ค่ะ
ได้ไหม
ใช้ได้ไหม
ได้เลยฮะทานได้เลยนะฮะไม่ต้องกลัวแล้วก็จะกระจ่างใสขึ้นมี
เออ
อ๋อเหรอโอ้โห
ออร่าขึ้นเลยเนียนขึ้นเลยเพราะว่าที่บอกส่วนผสมสำคัญคือคอลลาเจนไตรเพปไทด์
อืม
อ่
นี่แหละ
หนึ่งหมื่นมิลลิกรัมเลยนะครับ
า
โอ้โ
ใช่แต่
ใช่
หถ้า
ที่ชอบอย่างหนึ่งคือเมื่อก่อนน้องหยวนเขาจะมีสิวเยอะเพราะเขาจะ
ครับ อ่า
อืม
แพ้เคมีเก่งมากแพ้แม้กระทั่งแป้งแพ้แม้กระทั่งรองพื้นถูกไหม
แพ้ตรงนู้นตรงนี้ ใช่ แป้งเด็กผมยังทาไม่ได้เลยนะฮะ
ใช
เขาทาอะไรไม่ได้
โอ้โหจริงเหรอ
แป้งเด็กทาไม่ได้
แต่ตอนนี้ผิวเขาใสมากอยู่
ครับ
่
จริงๆ
ใกล้ๆแล้วแบบอยากจะไปซ้อซอกหู
จริง
โอ้
แบบ
ยครับ
เออ
เออฮะ
เข้าไปดูใกล้ๆ
ไม่ไม่ โอ
ฮะ
เข้าไปดูใกล้ๆได้
้คนนั้นไม่ใช่ขนมเบื้อง
เออเหรอ
แล้วอะไรผมไม่ต้องไม่ต้องสงสัยนะฮะผมไม่ได้เจ้าของนะฮะ
ครับผม
เราไม่ได้เป็นเจ้าของนะ
ผมไม่ได้เจ้าของ
แต่ง
ฮะ
คะ
ตัวมานึกว่าเจ้าของอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่คือใช้จริงใช้จริง
เออไม่ของเขาดีของเขาดี
ใช้จริงเลยมา
เราทานกันทุก
ได้ดื่มกินจริง
บอกต่อ
วัน
แล้วนะผมทานมาหลายเดือนมากๆแล้วตั้งแต่เปิด
ครับ
product มาเลย
ค่ะ
อืม
นะคะอ่ะเพราะ
ครับผม
นะฮะ
ฉะนั้นอย่ารอช้าใครที่แบบว่าเป็นฝ้าที่หน้าเป็นกระที่หน้าแม้แต่ผิวที่ตัวก็ได้นะคะไม่กระจ่างใสไม่ออร่าไม่เปล่งปลั่งลองมาเยอะฉีดมาเยอะพอกมาเยอะทำมาเยอะ
อืม
วันนี้คุณพันสอง
อืม
จบ
ครับผม
ได้สามกล่องโอ้โหกินได้เป็นเดือนแล้วมันราคานี้มันไม่มีที่ไหนแล้วเขายังใจดีแถมมาให้อีก
เป็นเดือนน่ะ คุ้ม ใช่
ใช
แถมมาให้อีก่
ครับ
มาสตาร์ฟ
เออ
เออ
อายุสตาร์ฟอยู่ให้คุณดูเด็กดูอ่อนวัย
ชอบอ่ะ
โอ้โห
เออ
คือผิวตัวดีแล้วผิวหน้ากระจ่างแล้วอายุเราก็ต้องสตาร์ฟไปด้วย
นะฮะ
เ
เบอร์โทรครับพี่เบอร์โท
เ
ออ
ร
อ
หนึ่งหกศูนย์เจ็ดครับเวลาเหลือโอ้โหตอนนี้เวลาเหลือน้อยแล้วด้วย
ค่ะ
ครับ
ใช่
ต้องรีบ
ผม
ต้องรีบกด
กดนะฮะหนึ่งหกศูนย์เจ็ดเลยนะครับโทรเข้ามาเลยแล้วใครสงสัย call center เราตอบได้ทุกอย่าง
โอ้
ใช่
ห้าร้อย
โห
แล้ว
สายแรก อ๋อสามสิบเหรอคะ
สามสิบสายแรก
สามสิบ
อ๋อ
ตากแดดไม่ดำฝ้าก็ดูฝ้ากระดูจาง
อ๋อเหรอเหรออ๋อ
ใช
ลงเราอ่ยากให้คุณประทับใจไปด้วยกัน
ใช่หลายๆคนลังเลบอกว่าเฮ้ยเนี่ยแล้วเราทากันแดดได้
ถูกต้อง
ครับ
ไหมบอกกันแดดเนี่ยกันได้เฉพาะตอนคุณทา
ชั้นนอก
อ๋อ
เหงื่อออกชั่วโมงสองชั่วโมงปุ๊บหมดแล้ว
ค่ะ
ไป
เรียบร้อย
อ๋อ
เออ
ผิวคุณพังโอ้โหแล้วแดด
จริง
ลงน้ำอีกอ่ะ
ใช
โอ้โห่ใช่ไหมฮะ
แต่ Nutroxsun นี่คือชั้นใต้ผิวพี่โมเลกุลสีผิวเลย
กันได้ทั้งตัว
โอ้จริง
โอ
ไม่ต้องมานั่งทาให้เสียเว
โอ้จริง
้นี่ไงเคล็ดลับของเขานะครับวิจัยกันสิบปีนะครับ
ลา อืมนั่นน่ะสิ
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาทเอางานวิจัยสิบปีไป
ใช
ใช่
หนึ่
่
เออ
แล้ว
งหกศูนย์เจ็ดสามกล่องนะครับผมจัดเลยฮะ
พันสองร้อยบาทแถมมากอีกสามชิ้นเอาวันนี้ขอบคุณน้องซีแนมกับน้องหยวน
ค่ะ
ขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับอื
มากครับขอบคุณมากครับขอบคุณผู้ชมครับขอบคุณครับ
อ่ะรออะไรอ่ะรออะไรอ่ะ
ม เออรออะไรอ่ะ
เอารอก็ดำไงล่ะเอา
นะโทรวันนี้
เออ
โทรโทร
กระจ่างวันนี้
นั่งหน้าเหี่ยวกันไปก่อนเลยนะครับถ้าไม่โทร
โอ้เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวไปโทรก่อนเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะหนึ่งหกศูนย์เจ็ดรู้ยัง รู้ยัง
อืม
เออ
อืมรู้อย่างอร่อยมากเลย
ไม่แบ่งกูเลยใช่ป่ะ
อร่อยอร่อยจริงอร่อยมากอร่อยมาก
อ่ะพูดตรงๆ
ไม่แบ่ง
แซ่บสนั่นจอ